ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ผมขอแนะนำตัวนะครับผมนายสุภีร์
ครับ
สุดสงวนนะครับ
ครับผม
ซึ่งได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่สวงก็คือตามรอย
ครับ
กระท่อม วัดที่หลวงปู่เคยไปอยู่เคย พัก เคย อยู่ประจำ
ครับ
นะครับก็ไปตามรอยหลวงปู่สวง ทำเรื่องราวเกี่ยวกับตามรอยหลวงปู่สวงมา จนถึงบ้านรุนคือจุดตรงนี้ ก็คือเป็นจุดที่หลวงปู่ละสังขารนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น พี่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือจะทราบเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของตรงนี้ดีแล้วก็หลวงปู่สวง ดีอีกท่านหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นขอให้พี่แนะนำชื่อก่อนนะครับว่าชื่ออะไร
ผมชื่อทัศน์ครับอยู่เฝ้ากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง
อ่าชื่อชื่อทัศน์เป็นคนที่อยู่เฝ้ากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงกี่ปีแล้วครับ
ครับ อ๋ออันนี้ถ้าถามว่าอยู่ตรงนี้กี่ปีคือเห็นหลวงปู่ครั้งแรก ก็ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับ
เห็นสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าก็คือเห็นหลวงปู่ไปมาหาสู่ที่นี่เลย
ครับแล้วก็มาหลวงปู่ก็ประมาณ
นะครับ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่อายุประมาณสิบเจ็ดปี
อ๋อตาม
ก็มาตลอด
ตามหลวงปู่ตอนพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ครับ
คือจะตามไปไหนมาไหน
ก็ไปเรื่อยๆถ้าแถวตะเข็บแถวนี้แต่ถ้าออกนอกต่างจังหวัดก็คือเราไม่มีรถไม่มีเรือ
ครับ
ครับ
คือคือจะตามหลวงปู่อยู่ในละแวกนี้
ครับก็ในละแวกบ้านรุนแล้วก็ไปแถวกระท่อม
อ่า
บ้านจบกลุงสุทนก็ไปทาง ไอ้ตรง บ้านละลมของลุงกันหาก็ไปเรื่อยอยู่
ครับ ครับ ก็ อันนี้คือตามมานำพสกุลตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย สามสิบสี่เนาะ
ครับ
ครับหลวงปู่ก็แวะไปเวียนมาอยู่ตรงนี้
ครับ
สาเหตุที่ตามหลวงปู่เพราะอะไรครับเพราะ
อ๋ออันนี้คืออันดับแรกก็คือโชคลาภนั่นแหละพี่
โชคลาภเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนเป็นคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
ครับก็เสี่ยงโชคก็คือเวลาคือบางทีก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหลวงปู่ทำไมถึงแต่งตัวแปลกกว่าเขาก็อยากรู้อยากเห็นก็อยากไปดูอยากไปชมว่าหลวงปู่อยู่ตรงไหนทำอะไร ทำไมท่านถึงชอบอยู่ตามท้องไร่ท้องนาตามกระท่อมอะไรก็ ก็เลยอยากรู้อยากเห็น
ครับ
ครับพอตามไป ก็ไปเห็นท่านเลยบางทีท่านก็ใส่ชุดขาวบางทีท่านก็ พาดแค่ผ้าขาว แล้วก็นุ่งผ้าขาวบางทีก็ใส่ชุดเหมือน พระบางทีก็อยู่ที่ท่านจะแต่งนะครับแล้วแล้วอยู่ที่เราจะเห็น
อืม
ครับ
ก็ก็เลยสาเหตุให้ตามหลวงปู่สวงตั้งแต่นั้นมา
ครับก็ตามแล้วแล้วก็บางทีก็หลวงปู่ก็ทำอะไรก็หลายๆอย่างก็ตีเป็นปริศนาบางทีก็หลวงปู่ก็
และ
โชคลาภเราก็ไปถูกทีนี้ก็ตามพูดปากต่อปากว่าเออหลวงปู่ แต่ก่อนแถวนี้เขาเรียกว่าลูกตะบอก
ครับ
ครับ
ความหมายลูกตะบอกนี่คือคืออะไรพี่ลองแปลเป็นภาษาไทย
ความหมายลูกตะบอกนี่คือ คนในหมู่บ้านที่เห็นหลวงปู่อยู่จริงๆก็คืออยู่ตามกระท่อมนาอยู่ตามกระท่อมไร่ก็เลยเออเราเรียกเป็นลูกตาบกลูกตาบกเพราะหลวงปู่ไม่ได้บอกชื่อว่าท่านชื่ออะไรยังไง
เอ่อหลวงตาบอเนี่ยคือถ้าตามความหมายเท่าที่ผมเคยได้ฟังมาคือคือคือตาผาขาว
ก็เลย ถ้าความหมายเท่าที่คือ คือถ้าแถวบ้านเราก็คือเรียกดาบท
ผู้วิเศษ อ๋อดาบท
ครับ
อ่าหลวงตาบอคือดาบทหรือตาผ้าขาวหรือผู้วิเศษนั่นเองประมาณนั้นเนาะ
ดาบท ครับ ครับ ดาบทก็คือภาษาเขมรเราก็คือตาฤาษีตาอะไรนี่แหละ
อ่า อ่าฤาษีตาผ้าขาวอะไรเปิ้ลเหมือนที่เราดูหนังจักจักวงวงอะเนาะ
ครับนั้น ใช่ ครับ
ครับอ๋ออันนี้คือ อ่าใจที่ตามแล้วพี่ตามแล้วนี่ อ่าเพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนี่มันมันได้มาจริงไหมครับ
โอ้อันนี้ได้จริงครับ
ได้ได้จริงเนาะ
ครับแล้วก็อยู่ที่เรา ก็การที่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ไม่ใช่ว่าได้ทุกครั้งหรอกบางทีก็อยู่ที่บุญบารมีของเราด้วย
อ่า บุญบารมีสัมพันธ์กัน
ครับ แล้วความตามหลวงปู่บางทีก็เห็นท่านทำอะไรหลายๆอย่างเราก็คิดนึกได้ว่าเออท่าน ทำแบบนี้ทำอย่างนี้คือท่านจะสอนให้เรา อย่าง ทำอะไรก็แล้วแต่หลวงปู่จะทำเองเราก็คืออย่าหวังแต่คนช่วยเราทำเองก่อนถ้าไม่ไหวจริงๆ
ครับ
ค่อยหาให้คนช่วยเหมือนหลวงปู่สอนปริศนาอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อครับ
ครับก็เลยอยากรู้อยากเห็น ทุกๆอย่าง ก็จะได้เห็นกับตัวเองได้ทำกับตัวเองเหมือนหลวงปู่ทำอะไรทำเองหมด แม้กระทั่งข้าวหลวงปู่ก็ไม่ได้ว่าให้ประเคนทุกครั้งหลวงปู่ก็จะตักเอง
ครับ ครับ
ฉันเอง
ครับ
แต่ทุกวันพระเกจิถ้าไม่ประเคนก็ฉันไม่ได้
ครับ
ครับแต่เหมือนหลวงปู่แต่ก่อนก็ ทำอะไรท่านจะทำเองหมดเลย
คือ คือหลวงปู่ท่านไม่ยึดติดตรงนั้นแล้วอ่าเหมือนเหมือนเหมือนแม้แต่เครื่องแบบท่านก็จะใส่เห็นว่า
ใช่ครับ ครับ
ชุดเหลืองก็บางครั้งก็ใส่บางครั้งก็ผ้าขาวบางครั้งก็ผ้าสีเนาะ
ก็ ครับอันนั้น
อ่าเท่าเท่าที่เคยเห็นมาก่อน
ครับ
อันนี้คือจิตท่านหลุดพ้นจุดจุดตรงระเบียบพื้นฐานไปแล้ว
ครับ
ท่านไม่ยึดติดแล้วนะครับก็เหมือนมันข้าวอ่ะ อ่าถ้าถ้าเรายึดตามวินัยเนี่ย พระจะต้องประเคนเนาะ
ครับ
ไม่ไม่ประเคนอาบัติแต่หลวงปู่คือข้ามพ้นจุดตรงนั้นแล้ว
ครับ คือท่าน
ครับ
จบมาทุกอย่างเลยแหละ
ครับ
ครับท่านปล่อยวางหมดอ่ะคือทุกอย่างคือท่านจบหมดแล้วแหละคือพูดง่ายๆเลย
ท่าน ครับ ครับ คือท่านก้าวพ้นตรงนั้นแล้วจิตไม่ยึดติดแล้วแม้แต่วัดท่านท่านก็
ครับ <laughs>
ท่านก็ไม่ได้อยู่เนาะ
ครับก็
อ่า
ที่ที่ผมเห็นก็เห็นแต่ตามกระท่อมท้องไร่ท้องนาแหละไม่ว่าแต่ที่ไหนบางทีก็อาจจะไปในหมู่บ้าน
อ่า
ในในในหมู่บ้านอย่างนี้ก็เข้าไปบ้านคนนี้อ่า มาครั้งที่สองก็เข้าไปบ้านคนนี้
ครับ
บางทีก็บ้านอยู่ใกล้ทุ่งนาท่านก็เข้าไป อย่างมันพูดง่ายๆก็ ตรงกระท่อมลุงสุทนอันนี้ขอเอ่ยชื่อลุงสุทนนิดนึงเนาะ
อ่าครับครับผมก็ทำอยู่กระท่อมตรงนั้น
ท่านก็อยู่ กับก็อยู่ปากทางแล้วหลวงปู่ไปนั่งรถไถไปแต่ก่อนจะขับรถไถนาเดินตามหลวงปู่ก็นั่งไป
ครับ ครับ
นั่งไปก็บอกว่าเตาแตร ผมก็ขับไปเรื่อยๆแล้วก็ลงจากกระท่อมก็ลงไป ตรงกระท่อมลุงสุทนเพราะมันอยู่ปากทาง
ครับ
ครับลงไปก็หลวงปู่ก็ ลงก็ไปนั่งบนกระท่อมเจ้าของไม่อยู่ไม่อยู่ก็แล้วแต่ ท่านก็ขึ้นไปบนกระท่อมแล้วท่านก็บอกอีกอย่างว่าดัดเพลิง ดัดเพลิงคือให้ก่อไฟ
ให้ก่อไฟครับ
ครับ ก่อไฟทำไรหลวงปู่ เขาว่าก่อไป พอลุงสุทนมาก็บอกว่าหุงข้าวฝากันหุงข้าวหุงอะไรไป ครับนี่แหละคือคือสิ่งที่ตามหลวงปู่มัน จะถามว่าปาฏิหาริย์อะไรยังไง คืออยู่ที่เราตาม
ครับ
ครับบางทีบางทีผมตามไปเห็นหลวงปู่ทำอย่างนี้
คือ
เห็นหลวงปู่ทำอย่างนั้นบางทีคนนั้นทำไปคือเห็นไม่เหมือนกันพี่
ครับ
ครับ